ในโลกธุรกิจปัจจุบันภัยคุกคามทางด้านไซเบอร์ได้มีวิวัฒนาการไปอย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างเช่น ransomware นะครับที่สร้างความเสียหายรุนแรงต่อองค์กรมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้เนี่ยหน่วยงานกำกับภายในประเทศหลายหน่วยงาน จึงได้มีการออกกฎเกณฑ์และแนวปฏิบัติที่สอดคล้องกับมาตรฐานทางด้านไซเบอร์ในระดับสากล โดยส่วนหนึ่งเนี่ยได้มีการกำหนดให้องค์กรต่างๆนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการพัฒนาขีดความสามารถด้านการตรวจจับภัยคุกคามทางไซเบอร์ด้วยนะครับ องค์กรชั้นนำจึงพยายามสร้างศูนย์เฝ้าระวังภัยคุกคามทางไซเบอร์ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Security Operation Center หรือ SOC ของตนเองขึ้น ในขณะที่หลายหน่วยงานก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าติดข้อจำกัดหลายประการ แต่เมื่อเวลาผ่านไปองค์กรเหล่านั้นก็พบว่าการบริหารจัดการศูนย์ SOC ของตนเองนั้นเนี่ยมีความยุ่งยากมากๆ ทั้งเรื่องของการรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการบำรุงรักษาระบบ การขาดบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ สิ่งเหล่านี้นะครับถือเป็นความท้าทายสำหรับองค์กรเป็นอย่างมาก เพราะหน่วยงานกำกับเองก็บอกให้ต้องทำไม่ทำก็ไม่ได้ แต่ทำเองก็ทำไม่ไหว หนึ่งในทางเลือกที่ดีที่จะเอาชนะความท้าทายนี้ก็คือ การใช้บริการเฝ้าระวังภัยคุกคามทางไซเบอร์สำหรับองค์กร หรือบริการ CSOC จาก Cyber Elite นั่นเอง
CSOC จาก Cyber Elite ถูกสร้างและพัฒนาขึ้นมา โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่าง AI ML และ Automation ทำให้เราสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้อย่างล่วงหน้า และสามารถยับยั้งความเสียหายที่จะเกิดแก่องค์กรได้อย่างทันท่วงที รวมถึงการจัดทำข้อตกลงและความร่วมมือกับบริษัทผู้ให้บริการระดับ global ที่จะมาช่วยเติมเต็มสนับสนุนความเพียบพร้อมในการให้บริการของ Cyber Elite อย่างครบถ้วน
จุดเด่นการบริการ CSOC จาก Cyber Elite เฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัยคุกคามทางไซเบอร์ ด้วยความรวดเร็วและแม่นยำตลอด 24 ชั่วโมง ต่อเนื่องทั้ง 7 วันต่อสัปดาห์ จัดทำเงื่อนไขการตรวจจับและวิธีปฏิบัติให้สอดคล้องเหมาะสมสำหรับแต่ละองค์กร ตรวจจับแบบเชิงรุกด้วยบริการ Cyber Threat Intelligence Threat Hunting โดยเชื่อมโยงกับการใช้เทคโนโลยีชั้นนำระดับสากลอย่าง SOAR SIEM และ UEBA ได้แบบครบวงจร Cyber Elite มีทีมผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรม และได้รับใบรับรองระดับสากลมากมาย มีบริการลงพื้นที่เพื่อรับมือ ตอบสนอง ระงับยับยั้งความเสียหาย และแก้ไขเหตุการณ์ สนับสนุนให้คำปรึกษา การจัดการวิกฤตการณ์จากภัยไซเบอร์ Cyber Elite ยังมีทีม R&D เพื่อพัฒนาออกแบบโซลูชันด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เพื่อตอบโจทย์ความท้าทายที่หลากหลายขององค์กร ศูนย์ CSOC ของเรายังผ่านการรับรองตามมาตรฐาน ISO 27001 และ ISO 27701 นอกจากนี้ Cyber Elite ในฐานะศูนย์กลางด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ของกลุ่ม Benchachinda ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านภัยคุกคามทางไซเบอร์ ที่อัปเดตแบบเรียลไทม์กับระบบและฐานข้อมูลภัยคุกคามระดับโลก
และทั้งหมดนี้คือการให้บริการเฝ้าระวังภัยคุกคามทางไซเบอร์จาก Cyber Elite หากองค์กรของท่านกำลังมองหาผู้ให้บริการศูนย์ CSOC พวกเรา Cyber Elite ยินดีและพร้อมให้บริการครับ